สวัสดียามบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ดีแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน ลม มีลมบ่ฮ้อนค่ะ มีฝนปอยนิดๆ แต่ว่าบ่แฮงจ้า เมื่อคืนมีฝนตกมาแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน พอให้ชุ่มฉ่ำ แต่ว่าบ่ถึงกับตกแฮงแหมจ้า เนี่ย มื้อนี้กะ ตอนนี้กะจั่งซี้ค่ะ บรรยากาศตอนบ่าย 2 ค่ะ บ่าย 2 ของเมืองจันทบุรี ข้อยออกมาล้างพื้นบ้านจ้าทุกคน เพราะว่าน้องหมามาอยู่เนาะ น้องหมากลับบ้านแล้วล่ะจ้า เฮาก็ต้องมาทำความสะอาด เพราะว่าเขาแล่นตามถนนที่เห็นอยู่น่ะจ้า แล้วมันก็เฮ็ดให้พื้นบ้านเปียก เฮ็ดให้พื้นบ้านเลอะเทอะเนาะ ก็เลยมาทำความสะอาดจ้า ล้าง เอาผงขัด ผงซักฟอกขัด ล้างให้มันสะอาดจ้า บ่ให้มีกลิ่นของหมาน่ะแหมจ้า ก็ทำความสะอาดไปเนาะ ก็มาเว้าเรื่องฝนให้ฟังค่ะ ตกมาอยู่มื้อวานนี่ค่ะ 15 มื้อมีฝนค่ะ นับมื้อเอาเด้อนี่ เข้าวันที่ 15 จั่งมีฝนจ้า มีตอนมืดแล้วล่ะ บ่แม่น 2-3 ทุ่มพู้นละจ้า มีนะ แล้วก็ตก คันตกบ่แฮงจ้า ตกแบบพอให้เฮาหลับสำบายแหมจ้า บ่คือหม่องอื่น แต่ว่าก็ได้ยินแต่ว่าพยากรณ์อากาศว่าสิมีฝนเนาะ อาทิตย์นี้ล่ะจ้า แต่ว่าก็บ่รู้ว่านอกเมืองจันทบุรีหม่องใดตกแฮงแหน่นะจ้า มัวแต่เฮ็ดงานก็บ่ได้ตามข่าวปานใดค่ะ พอดีออกมาล้างพื้นนี่ล่ะจ้า ก็เลยเห็นมันลมแฮงๆ ก็เลยยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี่ล่ะจ้า ว่า เออ อากาศมันดีเนาะ เฮาเฮ็ดงานอยู่ตลอด เฮาก็บ่ค่อยร้อนปานใดนะ แดดก็บ่มีดอกจ้า แบบบ่มี มีก็มีแสงแดดอ่อนๆ น่ะแหมจ้า ทั้งที่ตอนนี้ก็บ่าย 2 เนาะ คืออากาศมันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า มันก็เหมาะกับการเฮ็ดงานอยู่จ้า เฮ็ดให้มันแล้วไปเนาะ เฮาสิได้พักแม่นบ่ล่ะคะ ก็อดทนเอาจ้า เฮามาเฮ็ดงานแล้ว อดทนเอา แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจั่งใดดอกจ้า บางเทื่อก็ออกอาการเซ็งๆ อยู่จ้า กับการเฮ็ดงานบ่ได้หยุดจักมื้อ อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ทางนี้เฮ็ดมาหลายปีแล้วก็บางครั้งก็มีรู้สึกเบื่อจ้าทุกคน เพราะว่ามันบ่ได้ไปไส ก็จั่งซี้จ้า มื้อนี้อากาศก็อึมครึมจั่งซี้แหละจ้า แต่ว่าหั้นบ่ทันได้มีฝนค่ะ มีแค่ละอองฝน ทุกคนก็คือสิเข้าใจคำว่าละอองฝนเนาะจ้าเนาะ บ่พอสิเปียก ผิวเฮาก็บ่พอสิเปียกจ้า แค่ละอองฝอยๆ น่ะแหมจ้า หั้นบ่ทันมีฝน เนี่ยจ้า เอามาจ่มให้ฟัง เว้าถึงให้หลากหลายให้ฟังจ้า เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดความสะอาดต่อให้มันแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตลอด ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังตั้งใจกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ